สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะยังคงพูดคุยกันถึงเรื่องราวของแชมพูนะครับผมที่ช่วยดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องของหนังศีรษะกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมันนะครับเรื่องของการกำจัดเชื้อแบคทีเรียบนหนังศีรษะรวมไปถึงเรื่องของการช่วยลดนะครับในเรื่องราวของผมที่หลุดร่วงง่ายนะครับมาฝากกันด้วยซึ่งก็จะมีคำถามถามมาให้ได้แนะนำกันนะครับผมในส่วนของแชมพูเพื่อลดผมร่วงนะครับมีกี่ยี่ห้อยี่ห้อไหนดีนะครับผมแล้วก็แต่ละยี่ห้อมีความแตกต่างกันอย่างไรใช้แล้วดีไหมนะครับเพราะว่าเชื่อได้ว่าน่าจะมีผู้ชายหลายคนนะครับผมที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วงตามกรรมพันธุ์กันอยู่แล้วก็ได้มีการทายานะครับไมน็อกซิดิลนะครับมีการนวดไมน็อกซิดิลที่หนังศีรษะรวมไปถึงการทานนะครับการรับประทานยาฟีนัสเตอไรด์กันอยู่เพื่อลดปัญหาผมร่วงกันนะครับแต่นะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีการสระผมกันทุกๆวันถูกไหมครับแล้วเราจะมีวิธีการเลือกแชมพูอย่างไรแชมพูแต่ละตัวที่ออกมาตามท้องตลาดนี่มีเยอะมากนะครับแล้วก็มันช่วยในเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาบนหนังศีรษะได้จริงไหมแล้วก็ใช้ควบคู่กับการรับประทานยาฟีนัสเตอไรด์ตัวไหนดีนะครับมีหลายยี่ห้อที่ต่อตระกูลอยากแนะนำนะครับแล้วก็ยี่ห้อหนึ่งนะครับผมที่ต้องมีติดห้องน้ำไว้เป็นประจำไว้ใช้สลับกับตัวอื่นๆนะครับผมก็ด้วยนะครับคุณสมบัติของมันที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนผสมส่วนประกอบนะครับผมที่มาจากธรรมชาติซึ่งล้วนแล้วแต่มีคุณประโยชน์ต่อหนังศีรษะทั้งนั้นนะครับหาซื้อก็ง่ายราคาไม่แพงใช้ได้นานหลายเดือนนะครับนี่คือหนึ่งตัวที่ต่อตระกูลอยากจะแนะนำนะครับในส่วนของก๊กเลี้ยงนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วแชมพูของก๊กเลี้ยงนี่เขามีหลายสูตรด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับต่อตระกูลอยากจะแนะนำสูตรนี้นะครับผมก็เป็นสูตรนะครับผมเพื่อการดูแลหนังศีรษะโดยเฉพาะนะครับนี่คือก๊กเลี้ยงนะครับขวดสีดำๆแบบนี้แหละนะครับเป็น แชมพูจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับที่ช่วยในเรื่องของผมเนี่ยให้ผมนี่ดูดกดำแล้วก็เงางามแล้วก็หนานุ่มนะครับด้วยส่วนผสมมากมายหลายๆอย่างเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของผมบางนะครับจะช่วยผมเนี่ยดกดำแล้วก็เงางามซึ่งก็เป็นสูตรนะครับเพื่อการดูแลผมบางโดยเฉพาะเลย นี่คือก๊กเลี้ยง Hair Darkening and Thickening Shampoo นะครับ Hair Darkening ก็คือช่วยให้ผมดูดกดำนะครับ แล้วก็ Thickening ก็คือช่วยให้ผมดูหนาขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นการรวบรวมคุณค่าของสมุนไพรจีนนะครับ ไว้เพื่อคอยดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะโดยเฉพาะ ซึ่งก็นะครับจะมีสมุนไพรนะครับที่ เด่นๆมากๆเลยก็คือโชวูนะครับ โชวูนี้นิยมใช้มานานหลายศตวรรษแล้วนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของผมขาวก่อนวัยนะครับ ช่วยสีผมเนี่ย ที่ดูซีดจางนี่กลับมาดำแล้วก็เปล่งประกายมีชีวิตชีวานะครับ ช่วยปรับสภาพเส้นผมที่เกิดใหม่ให้แข็งแรงขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งส่วนผสมนะครับหลายๆอย่างที่เรา พร้อมทั้งส่วนผสมนะครับ หลายๆอย่างที่เรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือนะครับ มีรากโสมนะครับ มีใบแปะก๊วย ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการช่วยให้ นะครับเลือดนี้มาหล่อเลี้ยงนะครับ รากผมเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ ช่วยในการไหลเวียนโลหิตนั่นเองนะนะครับ หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นรากโสมแล้วก็ใบแปะก๊วยนี่เขามีคุณสมบัติเด่นๆในเรื่องนี้โดยเฉพาะกันนั่นเอง สำหรับวิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ต่อระกุลก็จะใช้เป็นแชมพูในการสระผมปกติในช่วงเช้า แล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าวันไหนผมมันมากนะครับผมผมมันมากจริงๆเนี่ยนะครับผมก็จะมีการสระในช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ หรือว่าเป็นวันที่เราต้องไปเจอกับเหงื่อใคร สิ่งสกปรกฝุ่นควันอะไรต่างๆทำให้ผมของเราสกปรกมากๆเนี่ยเราจะหลับจะนอนไปทั้งอย่างนั้นก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีการสระผมก่อน แต่ว่าก็ต้องนะครับเป่าผมให้แห้งดี ให้แห้งสนิทก่อนที่คุณจะนอนนะ ไม่ใช่พอคุณสระผมอาบน้ำเสร็จแล้วคุณนอนเลยอย่างเงี้ย เป็นเชื้อราไม่หายกันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณสระผมในช่วงกลางคืนแล้วแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งสนิทให้ดีก่อนที่คุณจะนอนนะครับผมอ่ะนะครับผมก็ตากุลใช้ตัวนี้เป็นประจำนะ หลายคนก็อาจจะสระกันสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ อาจจะสระวันเว้นวัน หรือสระเฉพาะตอนเช้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามแต่ที่คุณถนัดกันเลยทีเดียว ตระกูลซื้อตัวนี้ใช้ซ้ำอยู่บ่อยๆ หนึ่งก็คือเรื่องของความหอมกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบ ธรรมชาติหน่อย อาจจะมีกลิ่นฉุนบ้างนะครับ หลายคนก็ แล้วแต่ชอบเนาะ แต่ตระกูลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกลิ่นของมัน เป็นกลิ่นเฉพาะของก๊กเลี้ยงจริงๆนะครับ กลิ่นออกจะโบราณโบราณหน่อยนิดหนึ่งนะครับ เนื้อนะครับในส่วนของเนื้อแชมพูก็จะเป็นสีดำออกดำๆนะครับ ก็ใช้ไปได้สักระยะหนึ่งก็จะสังเกตได้ว่าหนังศีรษะก็จะปัญหาอะไรต่างๆนี่ลดน้อยลงนะครับ เวลาที่เราไปดูนะครับในส่วนของ ท่อระบายน้ำนะครับก็จะพบว่าเส้นผมที่เคยหลุดร่วงเยอะๆเป็นกระจุกไปอุดตามท่อน้ำเนี่ยมันก็จะค่อยๆนะครับผมลดน้อยถอยลงนะครับเป็นอะไรที่ต่อระกุลซื้อซ้ำใช้กันอยู่บ่อยๆนะครับควบคู่ไปกับการทานฟีนาสเตอไรด์และก็นวดด้วยไมน็อกซิดิลซึ่งก็เป็นตัวเซรั่มนวดศีรษะเพื่อกระตุ้นให้เกิดผมใหม่กันนั่นเองนะครับหลากหลายแชมพูเกี่ยวกับเรื่องของผมร่วงเนี่ยมีเยอะมากเลยและต่อระกุลก็ ลองใช้หลายตัวแล้วด้วยเหมือนกันอีกหนึ่งตัวที่วันนี้อยากจะแนะนำกันนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมก็นะครับขวดนี้ก็ นะครับบางช่วงก็ไม่ถึงร้อยนะครับผมก็ไปหากันนะครับตามร้านค้าสรรพสินค้าทั่วไปใกล้บ้านคุณรวมถึงร้านสะดวกซื้อก็มีจำหน่ายหาซื้อกันได้ง่ายนะครับแล้วก็ก๊กเลี้ยงแชมพูเขาก็จะรู้สึกจะมีอยู่สองสูตรเนาะนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งสูตรนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ให้ฟังกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ต่อระกูลซื้อใช้ซ้ำอยู่บ่อยๆเหมือนกันสูตรนั้นเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการลดหนังศีรษะมันนะครับอันนั้นได้ผลดีมากๆเลยแต่ว่าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผมดกดำดูหนานุ่มกันนั่นเองนะครับใครที่มีผมบางอย่างต่อระกูลเลือกใช้ตัวนี้ไม่ผิดหวังกันแน่นอน ใครใช้ตัวนี้อยู่บ้างแชมพูตัวนี้นะครับเข้ามาคุยกันหน่อยเนาะว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรของแชมพูตัวนี้ใช้แล้วดีหรือไม่ชอบไม่ชอบใช้ได้ผลไหมนะครับเป็นอย่างไรกันเข้ามาคุยกันนะครับส่วนใครที่มีคำถามอยากจะเข้ามาถามก็เข้ามาถามกันนะครับเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต่อระกุลกันด้วยจะได้มีคลิปดีๆมาฝากกันต่อไปนอกจากแชมพูตัวนี้แล้วมีตัวไหนที่ดีๆอีกบ้างที่ช่วยลดความมันลดรังแคแล้วก็ลดผมหลุดร่วงนะครับต่อระกุลใช้มาเยอะหลายตัวเดี๋ยวจะมาทยอยทยอยรีวิวให้ฟังกันก็แล้วกันเนาะนะครับดีนะใช้สลับสลับกับตัวอื่นได้นะครับบางทีก็อาจจะเบื่อเบื่อนะครับผมก็มีตัวอื่นมานะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ซ้ำกันอยู่บ่อยๆซื้อซ้ำอยู่บ่อยๆตลอดตลอดเลยทีเดียวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ดีเจต่อรีวิวเวอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ